วันนี้เรามาฟังประวัติคร่าวๆของน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมกันนะคะ น้องบีมเป็นคนกระสังเกิดจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เริ่มต้นเล่นวอลเลย์บอลในวัยแค่แปดขวบเท่านั้นนะคะ ที่โรงเรียนหนองแขมจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ตกหลุมรักกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ น้องบีมเห็นรุ่นพี่ของน้องบีมเล่นนะคะ น้องบีมก็จะรู้สึกว่าการเล่นวอลเลย์บอลเนี่ยเป็นสิ่งที่เท่ดี ก็เลยตัดสินใจลองเล่นดูค่ะ โค้ชคนแรกหรือครูคนแรกของน้องบีมในการเล่นวอลเลย์บอลนะคะ ก็คือคุณครูเอกชัยค่ะ แล้วคุณครูเขาก็ปั้นให้น้องเนี่ยเป็นตัวตบประจำทีมเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยน้องบีมก็เล่นเข้าตามากค่ะ ได้เข้าไปเล่นในทีมประจำจังหวัดคือโรงเรียนลำปลายมาศนะคะ กับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ในการแข่งขันวิทยุการบิน ทำให้สถานศึกษานี้คว้าแชมป์ระดับประเทศมาครองได้ จากนั้นบีมก็เป็นตัวตึงค่ะ โดยมีหลายสถานศึกษาอยากดึงตัวน้องบีมนะคะ เข้าไปเรียนต่อชั้นมัธยมค่ะ แต่ด้วยแม่ของน้องบีมนะคะ เลือกโรงเรียนนครนนท์ให้เธอเนี่ยได้ไปเรียนที่นั่น บีมก็ตั้งใจฝึกซ้อมโดยมีโค้ชธนกฤษเป็นโค้ชของเธอค่ะ และโค้ชก็มีวินัยมาก เข้มงวดกับเธอมาก แล้วก็ซ้อมหนัก อาจจะมีท้อบ้างอะไรบ้าง แต่เมื่อไหร่ที่เธอได้เหรียญและรับรางวัลมานะคะ ก็จะทำให้เธอหายเหนื่อย และมีแรงบันดาลใจในการต่อสู้ต่อไปค่ะ เพราะเธอเต็มที่กับทุกครั้งที่เล่นนะคะ และด้วยความสามารถและความตั้งใจของบีม บีมได้เซ็นสัญญาในสโมสร สาม บี บี นครนนท์ ด้วยอายุแค่ สิบหก ปีเท่านั้นค่ะ และเธอก็ถูกเรียกให้ไปเก็บตัวทีมชาตินะคะ เล่นในรุ่น เอ่อ อายุไม่เกิน สิบเก้า ปีนะคะ เธอเรียนรู้และพัฒนาตัวเองและแก้ไขข้อผิดพลาดมาโดยตลอด จนทำให้เธอเป็นตัวหลักของ สาม บี บี นครนนท์ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เธอก็ถูกเรียกตัวให้ไปติดทีมชาติชุดใหญ่ค่ะ เพียงแค่อายุ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น และเธอก็สามารถคว้าเหรียญทองซีเกมจนสำเร็จและร่วมทีมกับพี่ๆรุ่นเจ็ดเซียนจนสำเร็จด้วยค่ะ บีมเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีค่ะ และพัฒนาตัวเองได้ดีและเร็วนะคะ เธอรักษาโอกาสและต่อสู้จนเธอเป็นที่เฉิดฉายและประสบความสำเร็จนะคะ และสุดท้ายค่ะ ทีมคุโรเบะค่ะ ก็ได้คว้าตัวน้องบีมนะคะไปร่วมงาน เธอตอบตกลงเพื่อสานฝันในลีกอาชีพในต่างประเทศนะคะ และเธอก็เป็นตัวตบหัวเสาของทีมชาติไทยชุดใหญ่ และเป็นผู้เล่นตัวจริงในคุโรเบะด้วย เธอก็ทำคะแนน top form ได้ในหลายแมตช์นะคะ ตอนนี้ค่ะ เธอมีฉายาราชินีบีหลังนะคะ และทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องบีมได้สู้ต่อไปค่ะ และรักษาสุขภาพด้วยเพื่อที่ให้เราได้ติดตามผลงานของน้องบีมต่อไปค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ